สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ในคลิปเส้นทางของคดี เริ่มเลยเนี่ย เมื่อเกิดคดีขึ้นใหม่ๆ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกสาม ตอนนั้นแค่ดูข่าว ดูไปดูมาหมั่นเคี้ยว อยากแสดงความคิดเห็นบ้าง โต้กันไปมา บางครั้งแม้จะอธิบายเข้าหลักกฎหมาย แต่ไม่ถูก ทำให้อยากพูด ในตอนนั้นแรกๆเลย ใครก็คิด วุ่นวาย ในหัวใจว่าเรื่องเกิดจากอะไร ใครทำน้อง ผมมองว่ามันค้านอยู่เสมอคือ น้องเขาไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย ประมาณว่าไม่ถูกฆาตกรรม แรกๆ ไม่มีสองฝ่าย มีแต่ว่ามองผู้มีอิทธิพล เหตุผลที่จะมาทำเก๊ก ทำให้คิดว่าปัจจัยอย่างอื่นก็คือ หายตอนกลางวัน ตอนเช้าที่โล่งๆ ตีกรอบเข้ามาจนสุดท้าย ผู้สูญเสียชี้ไปว่าสงสัยจำเลยในปัจจุบัน ทำให้มีคู่ต่อสู้ขึ้นมาทันที ตอนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัย เป็นเส้นเล็กๆระหว่างความสงสัยจริงกับการใส่ร้าย คนก็เลยสงสารมากจนโด่งดัง ส่วนคนที่ใส่ร้ายเขาก็ถูกเกลียดชังเยอะ แบ่งเป็น เอฟ ซี สองฝ่าย หากทำคดีจริงๆ ความสงสัยต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง ต้องมีพยานหลักฐานประกอบด้วย เวลาที่กระทำความผิด มีสองช่วงเวลา ช่วงที่มีประจักษ์พยานต่ำกว่า เก้าโมง และช่วงที่พนักงานเอาไปคือ เวลาที่คำนวณจากเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ เวลาที่ต่ำกว่า เก้าโมง มันเกิดจากกลุ่มพยาน ผู้สูญเสียที่ออกข่าวขอเรียนว่า การที่จะเอาคนไม่ผิดเข้าคุก มันยากกว่าการช่วยคนทำผิดพ้นคุก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube นุ้ยพากินเที่ยว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ จุดเกิดเหตุตาชาญนัดทนายจะขึ้นด้วย บนศพน้องตาเคยขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งน่ะ ขึ้นไปเชิญดวงวิญญาณลงมา นั่นแหละวันที่ตาร้องไห้ที่โมกโป่ง ไปเห็นถ้ำเล็กๆที่เอาไปซุกซ่อนไว้ อดใจไม่ไหวเลยร้องไห้ นักข่าวจะสัมภาษณ์ตาอย่างเดียว ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ เห็นไหมตาร้องไห้ ถ้ำเล็กๆแค่เมตรกว่าๆตะเกียกตะกายออกมาตาย จริงๆน่ะไปเห็นสภาพ มันติดตาแต่ก็ต้องอดทนเอา เดี๋ยวถ้าขึ้นไปจะถ่ายถ้ำให้ดู วันเจอศพน้องวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นโขดหินลานกว้างไม่มีถ้ำ แต่น้องอยู่บนโขดหิน นอนมือเกร็ง เดี๋ยวฟังตาต่อว่าจะถ่ายถ้ำให้ดูคือถ้ำอะไร ที่ไปจุดเรียกวิญญาณตาพูดว่าไปแล้วมันติดตาแต่ก็ต้องอดทนเอา เดี๋ยวตาขึ้นไปวันนี้จะถ่ายถ้ำเล็กๆก้อนหินใหญ่ๆที่พระไปนั่งถ่ายให้ดูหมดแหละ แต่แม่เขาพ่อเขาไม่ได้ขึ้นไปตั้งแต่นู้นมาน่ะ ไม่เป็นไรถ้าพ่อแม่เขาไม่ได้ขึ้นไปเพราะเป็นตากับยายเอง ตรงนี้ตาไม่อยากจะอธิบายเท่าไหร่ มันคนละเรื่องเลย ที่โทษลุงน่ะมันคนละเรื่องเลย ลุงไม่ได้ทำหลานตาต้องเคลียร์นะ ตารู้อยู่ มันคนละเรื่อง แล้วเรื่องอะไรที่ไปโทษลุง อยู่ๆทำไมไปโทษลุง ตาบอกว่าที่แม่น้อง ที่มาสงสัยลุงน่ะปักธงที่ลุงเพราะลุงไปออกโหนกระแส หรือแม่น้องกลัวว่าสิ่งที่ลุงพูดมันตรงเกินไป ลุงถามว่าเป็นพ่อแม่ประสาอะไรเจอรองเท้าแล้วไม่ขึ้นเขา แล้วทำไมต้องปล่อยให้สอยดาวโกหก ลุงพลก็สงสัยเหมือนชาวโลก หรือแม่ไม่พอใจไปจุดประเด็นให้พ่อแม่น้องเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอ ตาบอกว่าที่ลุงโดนจับไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นทำน้องแต่ลุงโดนจับเพราะประเด็นโหนกระแส ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ เราต้องอยากรู้ว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไรใครทำแต่สิ่งที่ได้คือในที่สุดนอกจากสี่บ้านคุณไม่มีใครพวกเราทั้งหมดจริงๆแล้วไม่อยากสนใจ รู้สึกหดหู่ด้วยซ้ำกลายเป็นว่าคดีนี้คุณพยายามที่จะให้ครอบครัวกันเองทำร้ายกันเองสรุปคดีนี้หนึ่งพวกคุณกล่าวหากันเอง พวกคุณด่ากันเองพวกคุณแตกแยกกันเองทะเลาะกันเอง แล้วบอกว่าคนนี้ทำร้ายลูกคุณกลายเป็นว่าเป็นสงครามในครอบครัวคุณเอง ชาวบ้านเขาส่ายหัวพยายามหาพาชาวบ้านเก้าร้อยกว่าชีวิต สอบสวนกันระนาวชาวบ้านเดือดร้อนกันทั้งหมด สรุป เหลือสิบคนในครอบครัวคุณโจทย์กันเอง ว่ากันเองฟ้องกันเอง และบอกว่าครอบครัวคุณเองน่ะรู้ดีที่สุด แต่ถ้าคุณรู้ดี คุณจะให้ตำรวจไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนทำไม เก้าร้อยกว่าปาก ครอบครัวผมนี่แหละ ทำไมไม่พูดไป เปลืองงบประมาณแผ่นดินขนาดไหน ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณรู้ดี ทำไมไม่ไปบอกตำรวจล่ะ ทำไมไปวิ่งหาว่าคนนี้ ชื่อนี้หรือเปล่าที่ทะเลาะกับแม่น้อง ชาวบ้านเดือดร้อน ก็เมื่อคุณบอกว่ารู้ดี รู้ดี ตายเลยน่ะ แต่ทำไมคนอื่นเดือดร้อนไปเท่าไหร่ รู้ว่าลุงพลทำ และทำไมจึงใช้เวลาเกือบสองเดือน จึงมาสงสัยลุงพล พวกคุณทำให้เห็น ความย้อนแย้ง พบศพน้องวันที่สิบสี่ วันที่แปดกรกฎาคมเริ่มสงสัยลุง ถ้าคุณรู้ดีน่ะ จะให้ลุงพลพาร่างน้อง ไปพบตำรวจทำไม ถ้าคุณรู้ดี ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ของอาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จับพิรุธได้ว่า เขาเคยบอกว่าลุงพลไม่ผิด คนคนนี้จึงไม่น่าเชื่อถือมากที่สุด ในสามบ้าน วอกแวก หลอกแหลก คุณจะให้เครดิตเขาได้ไง เดี๋ยวเรื่องเดียวกัน พูดเคยพูดสองด้าน ถ้าเขาอ้างว่าเป็นกลาง เขาจะไม่พูดแบบนี้ เขาเคยพูดว่าลุงพลน่ะไม่ผิด แสดงหลักฐานด้วยมาวันหนึ่งน่ะบอกว่าลุงพลผิดล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้าใจว่าคนแบบนี้น่ะมีด้วยหรือ สรุปยังไง ตัวเขาเองแสดงว่าเป็นคนที่โกหกเก่งที่สุด โกหกลุงพล โกหกป้าแตน โกหกชาวบ้าน สังคม โกหก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน ยิ่งไม่น่าเชื่อถือ ใครเชื่อคนนี้ ตายไปจากยูทูบเบอร์แล้วสองคน เพราะไปเชื่อคนนี้ นี่คือลักษณะของคนที่ไม่รู้ความจริง คนรู้เขาไม่พูดหรอก ในที่สุดเมื่อลุงพลอยู่ในกระบวนการ ถ้าคุณมั่นใจว่าลุงพลผิด คุณจะไม่เสียเวลามาพูด สับไปสับไป โกหกไปโกหกมา มันคือการทำลายตัวเอง ทำให้ตัวเองเสียหาย คนเราทำอะไรต้องให้ตัวเองน่าเชื่อถือมากที่สุดก่อน เมื่อไหร่จะพูดความจริง ถ้าคุณรู้ขนาดนี้ จะปล่อยให้เนิ่นนานถึงสองปีทำไม ระวังสิ่งที่ปรากฏข้อมูลต่างๆ พิรุธต่างๆ ที่คุณหล่นไว้ จะพุ่งมาหาคุณทีหลัง คุณอยู่ในยุคที่เขาเก็บข้อมูลข่าวสารหมดแล้ว สังคมรู้นิสัยสันดานหมดแล้ว เราเห็นช่องว่างว่าคุณน่ะกำลังหวั่นไหว กำลังทุกข์ ความคืบหน้า สภาสื่อออนไลน์จี้อนุชาจัดการ หมอปลาพร้อมพวก หลังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทำพุทธศาสนาเสื่อมเสีย เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีที่รัฐสภานายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรับหนังสือจากนายกฤษพลเดชวิสัยเลขาธิการสภาสื่อออนไลน์เพื่อความยุติธรรมไทย จากกรณีที่นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาและคณะ ที่บุกเข้าไปภายในที่พักสงฆ์ดงสว่างธรรมตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร โดยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมใช้ถ้อยคำไม่สุภาพให้ร้ายหลวงปู่แสงญาณวโร โดยมีการเผยแพร่สู่ประชาชนทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียจึงขอให้จับตาไม่ให้กลุ่มคนลักษณะนี้ ได้เป็นเยี่ยงอย่างต่อคนในสังคม เพราะแทนที่จะปกป้องกลับทำลายพระพุทธศาสนาพร้อมกันนี้ขอให้กำลังใจนายอนุชาเพื่อดำเนินการ ไม่ให้มีคนแบบหมอปลาอีก ด้านนายอนุชากล่าวว่า ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ และยื่นข้อเรียกร้องเพื่อจัดการบุคคลที่ทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมเสีย ตนยินดีไปปฏิบัติเต็มกำลังสิ่งที่ตนดำเนินการแล้วคือประชุมเน้นย้ำว่าการรับข้อร้องเรียนให้ตรวจสอบสิ่งที่ผิดปกติต้องเป็นไปตามขั้นตอนสิ่งใดที่ผิดพระวินัยก็มีบทลงโทษมาตั้งแต่อดีต สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ส่วนใครจะมาดูแลเพื่อช่วยรักษา พระพุทธศาสนาก็เป็นเรื่องน่ายินดีแต่บางครั้งการกระทำเกินขอบอำนาจหน้าที่ และการประจานพระสงฆ์แทนที่จะทำให้ศาสนาดีขึ้นอาจทำให้ผู้คน มองพระสงฆ์ในภาพลักษณ์ไม่ดี อย่างไรก็ตามอะไรที่เป็นข้อเรียกร้องที่ประชาชนเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีต่างๆนานาของพระสงฆ์ขอให้แจ้งต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาได้เลยหากร้องไปแล้วพศ ไม่ดำเนินการก็ให้ร้องฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือแจ้งมาที่ตนได้เลยจะได้ดำเนินการอย่างเด็ดขาด แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยพบว่าคณะดังกล่าวไปร้องต่อพศเลยแต่ดำเนินการโดยพลการมาตลอด